สวัสดีครับ เรามาเฉลยข้อที่สี่กันในคลิปที่สองประจำวันอังคารที่ยี่สิบสี่นะครับ มีเชือกอยู่สามเส้นยาวสายหก สี่สอง และห้าสี่เซนติเมตรนะครับ ถ้าแบ่งเป็นเส้นสั้นให้เท่าเท่ากัน เห็นไหม ลักษณะของโจทย์หรมเนี่ยมันจะเป็นการตัดการแบ่งนะครับ อย่างเช่นข้อเนี่ยเป็นการตัดเชือกนั่นเองนะครับ สามสิบหก สี่สิบสอง แล้วก็ห้าสิบสี่ ใช้แม่สองนะครับ สองหนึ่งสอง สองแปดสิบหก สองสองสี่ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองเจ็ดสิบสี่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนะครับ ใช้แม่สาม สามหกสิบแปด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามเก้ายี่สิบเจ็ดครับ หรมนะ ก็จะกลายเป็นเอาตัวเลขข้างหน้ามาคูณกัน หรมก็จะเป็นสองคูณสามได้หก มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ หกเซนติเมตร หกเซนติเมตร โอเค แล้วก็ได้กี่เส้นนะครับ เส้นที่ยาวสามหกนะครับ เอาไปหารด้วยหกจะได้หกเส้น เห็นไหม สังเกตตัวเลขข้างล่างคล้ายๆกับในคลิปแรกนะครับ สี่สิบสองหารด้วยหกได้เจ็ดเส้น ห้าสิบสี่หารด้วยหกได้เก้าเส้นนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวกกันแล้วได้ เอ่อ หกบวกเจ็ดได้ยี่สิบสาม สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสองเส้นนะครับ คำตอบของข้อนี้ที่ฝากให้ลองคิดก็คือ นะครับ ได้ นะครับ เส้นละ หกเซนติเมตร ได้เส้นละหกเซนติเมตร หกเซนติเมตรนะครับ นะครับ จำนวน ยี่สิบสอง เส้น ยี่สิบสอง เส้น นะครับ โอเค ต่อไปข้อห้านะครับ เป็นโจทย์เหลือเศษอีกแล้วนะครับ โจทย์หรมเหลือเศษในคลิปแรกเราเจอแล้วนะครับ ก็คือต้องลบด้วยเศษก่อนแล้วหาหรมนะครับ ข้อที่ห้า เราต้องเอาเลขเก้านะครับ ไปลบด้วยหนึ่งก่อน จะเหลือแปด เอาเลขสิบสามไปลบด้วยหนึ่งก่อน จะเหลือสิบสอง เอาเลขสิบเจ็ดไปลบด้วยหนึ่งก่อน จะเหลือสิบหก เอาสี่สิบเก้าลบด้วยหนึ่งก่อน เหลือสี่สิบแปดนะครับ เลขสี่ตัวนี้นะครับ เราจะใช้แม่สอง เลขสี่ตัวนี้นะครับ เราจะใช้แม่สอง เลขแปด เลขสอง เลขสิบหก แล้วก็เลขสี่แปดนะครับ ใช้แม่สองนะครับ โอเค ลบด้วยเศษก่อนแล้วหาหรมนั่นเอง สอง สี่ แปด สอง หก สิบสอง สอง แปด สิบหก สองคูณยี่สิบสี่ได้สี่แปดครับ ใช้แม่สองต่อ สอง สอง สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่นะครับไม่มีแม่อะไรแล้วที่หารลงตัว ทั้งสี่ตัวยกเว้นแม่หนึ่งนะครับ เราก็เอา เลขด้านหน้านี้มาคูณกันได้เลยนะครับหรมก็ได้สองนั่นเองนะครับเลขจำนวนนั้นก็คือสองนั่นเอง สองคูณสองได้สี่โทษทีครับ หรมได้สี่ครับเลขจำนวนคือสี่ หารด้วยเก้าก็จะเหลือเศษหนึ่ง สี่หารสิบสามก็จะเหลือเศษหนึ่ง สี่หารสิบเจ็ดก็จะเหลือเศษหนึ่ง สี่หารสี่เก้าก็จะเหลือเศษหนึ่งนะครับนี่คือข้อห้า ต่อไปข้อหกแนวใหม่นะครับเป็นโจทย์ตัดกระดาษ โจทย์ตัดกระดาษเนี่ยนะครับ เขาจะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เหตุผลที่เขาต้องตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็เพราะว่าการตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นเป็นการแบ่งความกว้างและความยาวเนี่ยออกเป็นเท่าๆกันไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ต้องเท่ากัน ตรงนี้ครับ และตรงนี้ต้องเท่ากัน ความกว้างสี่สิบห้าความยาวคือหกสิบสาม จำนวนผืนเนี่ยจะมีข้อควรระวังอยู่นิดนึง ไม่ใช่เอาเลขมาบวกกันเหมือนเอ่อข้อสี่ละ ไม่ใช่เอาเลขข้างล่างมาบวกกันเหมือนข้อสองละต้องจำนะถ้าเป็นแบ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวเลขข้างล่างมาคูณกันเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่ะขั้นที่หนึ่งนะครับเราจะต้องหาหรมก่อน ตัวหารร่วมมาก นะครับหกสามนะไม่ใช่หกเก้าหกสาม ใช้แม่สามนะ สามหนึ่งสาม สามห้าสิบห้า สามสองหก สามหนึ่งสามใช้แม่สามนะ สามห้าสิบห้า สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด นะครับหรม ก็จะเป็นสามคูณสามได้เก้า ซึ่งครูบอกแล้วว่าเลขเก้าเนี่ยจะมีหน่วยเดียวกับเลขสองตัวนี้ เลขสองตัวนี้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรเพราะฉะนั้นเก้าเนี่ยก็จะเป็นเก้าเซนติเมตร ครูก็เลยไม่ตอบว่าเก้าผืนนะ แล้วครูจะได้กี่ผืนล่ะ ครูจะแบ่งเอ่อสี่เหลี่ยมนะครับครูจะแบ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละเก้า เนี่ยครับ จริงๆแล้วตรงนี้อ่ะเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ ห้า ด้านกว้างนี้ครูจะแบ่งได้ห้าแถว เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สาม หก เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม เป็นไง เยอะไหม เยอะไหมครับเยอะเนาะ เกินสิบสองผืนไหม เกิน นะครับเกินสิบสองผืนแน่นอนนะครับเวลาแสดงวิธีทำส่งคุณครูเนี่ยน้องๆจะเขียนว่าจำนวนผืนนะ ต้องใช้ความรู้ตอนป ห้า จะเท่ากับพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หารด้วยพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือกว้างคูณยาวสี่สิบห้าคูณหกสิบสาม หารด้วยด้านคูณด้าน เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด หก สามครับคำตอบข้อนี้ตอบสามสิบห้าผืน ไม่ใช่เอาเลขข้างล่างมาบวกกันแล้ว แต่ถ้าเป็นแบ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเอาเลขข้างล่างมาคูณกัน ห้าคูณเจ็ดได้สามสิบห้าครับ ต่อไปอีกสักข้อหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ จำนวนที่มากที่สุดเมื่อนำไปหารสามตัวนี้จะเหลือเศษสาม หนึ่งและสองตามลำดับคือจำนวนใด นะครับในข้อที่เจ็ด โอเค จำได้ไหมครับลบด้วยเศษก่อนแล้วหาหรม ต้องเอาแปดสิบสามเนี่ยไปลบด้วยสามครับ ได้แปดสิบ ต้องเอาหกสิบเอ็ดไปลบด้วยหนึ่งครับได้หกสิบ ต้องเอาเอ่อห้าสิบแปดไปลบด้วยสองครับได้ห้าสิบหก เลขสามตัวนี้เอาไปหาหรม นะครับใช้แม่สองครับ กลายเป็นสี่สิบ กลายเป็นสามสิบกลายเป็นยี่สิบแปดใช้แม่สองต่อครับกลายเป็นยี่สิบกลายเป็นสิบห้าและกลายเป็นสิบสี่ ไม่มีแม่อะไรแล้วหารลงตัวทั้งสามตัวยกเว้นแม่หนึ่งหรมคือสองคูณสองได้สี่ครับ คำตอบก็คือจำนวนนั้นคือสี่นั่นเอง นะครับ โอเควันนี้ก็คงจะฝากแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนการหาตัวคูณร่วมน้อยคอรนอนะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านรักษาสุขภาพให้ดีกันนะครับน้องๆช่วงบ่ายวันนี้ คุณพ่อคุณแม่เราก็ลุ้นเกี่ยวกับ เรื่องของ นะครับไวรัสโควิดนะครับไวรัสโควิดและมาตรการของทางรัฐบาล พอไม่แน่ต่อไปนะครับถ้าเกิด สถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ย ทางพระท่านประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะ ไม่ให้ออกจากบ้านเขาเรียกว่าภาษาผู้ใหญ่เขาเรียกว่าประกาศเคอร์ฟิวครับน้องๆครับเดี๋ยวเราไปตามข่าวด้วยกันในช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายๆกว่าๆนะครับบ่ายสองบ่ายสามก็แล้วแต่โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามในวันนี้ครับสวัสดีครับ